สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะวันนี้นะคะตั้งใจมาย้ายต้นไม้นะคะตอนแรกนะคะเมฆเยอะมากๆเลยค่ะไม่ร้อนนะคะก็เลยตั้งใจย้ายต้นไม้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกด้วยนะคะย้ายไปย้ายมานะคะแดดออกค่ะตอนนี้ก็ย้ายต้นไม้ใหญ่เสร็จหมดแล้วนะคะเหลือกุหลาบหกต้นนะคะซึ่งจะยังไม่ย้ายตอนนี้นะคะเพราะว่ามันร้อนเกินไปนะคะกลัวกุหลาบจะช็อกค่ะตอนนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวนัดไปขนดินมาเพื่อจะมากลบลงไปในหลุมที่มันเป็นหลุมที่เราย้ายต้นไม้นะคะและเดี๋ยวเราจะไปพักก่อนแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะพามาเดินดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะงานวันนี้นะคะเช้านี้ก็เข้าสวนอังกฤษหน้าบ้านนะคะได้ย้ายต้นไม้ค่ะนี่ค่ะต้นไม้ที่ย้ายออกมานะคะจะมีต้นนี้ต้นหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะต้นนี้ชื่อว่าต้นเทียนหยดนะคะสีม่วงค่ะก็เราเอามาไว้ข้างต้นนีออนนะคะเพราะว่าฝั่งขวานี้นะคะเราก็มีนีออนต้นหนึ่งแล้วก็มีเทียนหยดอีกต้นหนึ่งนะคะก็เลยอยากจะให้มันเข้ากันนะคะดูเป็นคู่กันนะคะก็เลยย้ายมาเพราะว่าตรงกลางตอนนี้เนี่ยเมื่อเช้านะคะเรามา ฉีดสีสเปรย์นะคะทำแนว สนามหญ้าใหม่นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนเป็นหญ้าอย่างเดียวแล้วนะคะเห็นแนวสีฟ้าไหมคะนี่ค่ะก็วิธีของเรานะคะง่ายมากๆเลยนะคะก็เอา เหล็กมาปักไว้ตรงกลางนะคะก็ แล้วก็ลองวัดดูนะคะว่าอยากได้แนวประมาณไหนนะคะเอาเหล็กปักไว้ตรงกลางแล้วก็มัดเชือกนะคะแล้วก็มีสีสเปรย์มัดนะคะแล้วก็เดินไปตรงที่อยากจะเริ่มนะคะแล้วก็ฉีดวนเลยค่ะตอนนี้ก็จะกลมมากๆเลยนะคะมันก็จะคล้ายๆแบบว่าเราวาดวงเวียนบนกระดาษเลยนะคะก็วิธีเดียวกันเลยค่ะตอนนี้ต้นไม้ใหญ่ที่ย้ายนะคะนอกจากต้นเทียนหยดแล้วก็จะมีต้นนี้ค่ะต้นนี้สวยมากๆเลยชาฮกเกี้ยนต้นนี้ย้ายมาจากสวนในระเบียงนะคะตอนแรกก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะตอนนี้กลบแล้วค่ะไปเอาดินมากลบนะคะแล้วก็ย้ายไปไว้ข้างหลังเส้นสีฟ้านะคะแล้วก็จะมีต้นต้นนี้ต้นเข็มปัตตะเวียนะคะเอามาปักชำไว้นะคะนี่ค่ะดอกสีชมพูนะคะซึ่งอยู่ในเส้นสีฟ้าพอดี <laughs> คาบเส้นเลยนะคะก็เลยเออปล่อยไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ จะมีต้นนี้ค่ะชาฮกเกี้ยนสองต้นนะคะตอนแรกจะอยู่ตรงข้างๆหินใช่ไหมคะตอนนี้ก็ย้ายมาใหม่นะคะให้เป็นทางเข้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะต้องทำทางเดินหินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีต้นอะไรอีกนะ น่าจะหมดแล้วนะคะต้นใหญ่อะแล้วก็จะเหลือตรงนี้ก็คือต้นกุหลาบนะคะหกต้นค่ะนี่มันจะมีตรงนี้สองนะคะแล้วก็อยู่เป็นกลุ่มตรงนี้สาม แล้วก็จะมีต้นเดี่ยวๆอยู่ตรงนู้นต้นหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราจะรอวันที่อากาศไม่ไม่ร้อนมากนะคะตอนนี้คือมันตอนเที่ยงเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะย้ายนะคะก็อาจจะต้องเป็นย้ายตอนเย็นหรือว่า วันที่แบบว่ามีฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวเขาจะช็อกนะคะตอนนี้เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ เมฆมาเราก็เลยคิดว่ามันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการย้ายกุหลาบนะคะเดี๋ยวถ้าย้ายกุหลาบออกทั้งหมดนะคะตรงนี้ก็จะไม่มีต้นไม้แล้วนะคะก็อาจจะปล่อยให้หญ้าขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอารถตัดหญ้าตัดค่ะ นี่ แนวก็จะคล้ายๆแนวเดิมนะคะก็เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวต้องตัดขอบให้มันตรงหมายถึงว่าตรงตรงเส้นเนี่ยให้มันแบบว่าดูเป็นโค้งสวยๆเลยนี่ค่ะแดดมาละอ๋อวันนี้ขอบอกว่านี่ค่ะกุหลาบสตรอเบอรี่ฮิลสวยมาก คือ เริ่มทยอยบานนะคะแล้วก็ตั้งแต่หลายวันแล้วแต่วันนี้รู้สึกจะบานเยอะเลยค่ะที่เห็นตุมๆมาก่อนหน้านี้นะคะ นี่สตรอเบอรี่ฮิลนะคะ เมื่อเช้าคือเราเดินออกมาเราเห็นเขาก่อนเลยเพราะว่าเขาแบบบานเยอะมากนี่ค่ะผึ้งชอบมากๆเลยขอดมหน่อยนะคะ โอ้หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะนี่ มีหลายดอกเลย แล้วแบบดูแบบ ดูมีเยอะอะดูเหมือนปลูกกุหลาบเก่ง แต่ความจริงก็เขาก็ดูแลตัวเองนะคะ เราก็ไม่ได้ดูแลอะไรเป็นพิเศษ <laughs> ยังมีตูมอีกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะบานอีกสักหลายวันอยู่ นี่ค่ะ ถ้าเทียบกับขนาดมือนะ เดี๋ยวขอวางร่มแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ เทียบกับขนาดมือก็จะประมาณนี้นะคะ สีละมุนมากๆ แล้วก็บานตัวตัวดอกจริงๆอ่ะน่าจะบานสักสองวันนะคะ แล้วก็ค่อยๆโรย แต่ว่าเขาเขาต้นเดียวตรงเนี้ยเห็นไหม เขาเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีวัลตันโอฮอซึ่งตอนนี้เริ่มจะ โรยแล้วนะคะ เขาจะกลมๆเหมือนลูกชิ้นนิดนึง คล้ายๆชาลอตเหมือนกันนะ เราชอบ ต้นนี้ก็สองต้นนี้คือ ลูกรักเหมือนกันเพราะว่าหายากนะคะ แล้วก็ต้นวัลตันนี่ก็คือ ติดตาเอง ภูมิใจนิดนึง ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยฟูมากๆเลยค่ะ นี่ โอเคค่ะ ก็วันนี้ เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะ Radio Time นะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเริ่มกลับมา เดี๋ยวมันจะมีหลายต้นที่จะตายนะคะ อย่างเงี้ย die back ไปละ ก็เดี๋ยวอาจจะปล่อยเขาตายไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวอยากได้ใหม่ <laughs> ต้นนี้ก็น่าจะไปแล้วเหมือนกัน ต้นนี้แครี่นะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าคาเล่นะคะ ก็อันนี้ชาลอตเพิ่งกลับมานะคะ อันนี้วิลเลียมมอริสก็กำลังจะกลับมาเหมือนกัน เริ่มบานละ ข้างบนตูมเยอะมากเลยค่ะ แต่อันนี้ก็สวยสุดละผกากรอง <laughs> ทนมากๆ ผีเสื้อก็ชอบเนี่ยค่ะ อ๋อ ผีเสื้อไม่อยากให้รบกวนนะคะ ดูดน้ำหวานอยู่ โอเค นี่ค่ะ ดูจากมุมนี้เห็นสตรอเบอรี่ฮิลชัดมากๆเลย แล้วก็แพนกลับมานะคะ ภาพโดยรวมของสวนอังกฤษ เดี๋ยวตรงกลางจะมีแต่สนามหญ้า แล้วก็ต้นไม้จะอยู่ช่วงแบบว่าตรงโซนรอบนอกหมดเลยนะคะ กระถางเอ่อกระถางสีเทานี้เราก็ย้ายไปแล้วนะคะ เอาไปไว้นอกเอ่อเส้นสีน้ำเงินค่ะ คือดูตรงนี้มันอาจจะดูยังไม่ค่อยกลม เพราะว่าดินมันไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวต้องค่อยๆปรับดินให้เท่ากัน แต่ว่าเราก็คือใช้ระบบวาดวงเวียนก็น่าจะกลมอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็นัดก็มาช่วย ย้ายต้นไม้เมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปทำ slope นะคะ เพราะว่า slope ดินมันไหลนิดนึง ก็เลยอยากจะให้เริ่มแบบว่าปั้นดินใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องปูหญ้า ช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะ ก็เลย หาไม้มากัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินมาใส่ด้วยนะคะ แต่ตรงฝั่งฝั่งนี้ยังยังไม่ได้ขูดหญ้าออกเพราะว่ากลัวมันจะทลายมากกว่าเดิม แต่จะเอาฝั่งโน้นก่อนนะคะ ค่อยๆทำ นี่ค่ะ มองมุมนี้ก็สวยนะคะ ตอนนี้มองจากมุมนี้คือมีสีชมพูหวาน มากๆเลย นี่ผู้ช่วยออกมาช่วยละ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย น่าจะหิวละ ตรงโน้นเราเห็น เอ่อ ชัวเอมอ่ะ ชัดมากเลยค่ะ จากมุมนี้ เดี๋ยวเราขอลองซูมก่อนนะ เดี๋ยวกลัวกล้องสั่น ลองซูม นี่ค่ะ เห็นชัวเอมไหมคะ ช่วยเห็นฉันหน่อยเถอะ อะไรอย่างงี้ ฉันอุตส่าห์สูงเป็นกุหลาบเลื้อยให้ดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สวยดีเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเที่ยงนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวสักพักฝนน่าจะตกค่ะ เมื่อวานก็ตกทั้งวันเลย สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ